สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษ วันนี้ช่อง Greenny Channel ก็จะนำเสนอดาวอังคาร ดาวพุธ และก็ดาวเกต ย้ายนะคะในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ในครึ่งเดือนแรกนั้นจะมีผลอย่างไรบ้างต่อชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภความรักและก็สุขภาพนะคะ ซึ่งดาวอังคารนั้นนะคะก็จะย้ายในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ศูนย์สองจุดศูนย์สาม นาฬิกา เดินมนนะคะ ซึ่งมนมาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายนถึงวันที่ แปด ตุลาคม ดาวอังคารเป็นตนุลักษณ์เป็นตัวตนของชาวลัคนาราศีเมษ ชาวลัคนาราศีเมษนั้นมีรูปร่างสันทัดผิวสองสีนะคะ แล้วก็มีความใจร้อนใจด่วนใจเร็วนะคะ มุทะลุดุดัน กล้าได้กล้าเสียบ้าบินนะคะ พูดจาโผงผาง แล้วก็เป็นคนจริงใจนะคะ จริงจังจริงใจ แล้วก็เป็นคนเครียด เป็นคนที่ กล้าเสี่ยง แล้วก็มีอีกภพเรือนก็คือภพมรณะ ซึ่งมรณะหมายถึงการเดินทางความเจ็บป่วยหรือมรดก ซึ่งชาวลัคนาราศีเมษนั้นในวันที่ สาม ตุลาคมนั้นนะคะ เวลา ศูนย์สองจุดศูนย์สาม นาฬิกา ดาวอังคารก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน ซึ่งเป็นภพสัจจะ สัจจะคือการติดต่อสื่อสาร การเดินทางใกล้ๆ หรือเพื่อนฝูงพี่น้องญาติมิตรนะคะ การพูดคุยการเจรจา ซึ่งมนมาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยาถึงวันที่ แปด ตุลาคม คำว่ามนนั้นก็คือหมายถึงว่าย่ำอยู่กับที่นิ่งอยู่กับที่ไม่เคลื่อนที่ไม่เคลื่อนไหวไม่ทำอะไรใดๆทั้งสิ้นในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การเจรจาการเดินทางก็อาจจะไม่ค่อยไปไหนนะคะ หรืออาจจะ ไม่ค่อยที่จะทำอะไรมากมาย ไม่มีความคืบหน้าไม่มีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานหรือเรื่องการติดต่อสื่อสารนะคะ ตัวตนของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นอะไรที่ มีความเบื่อ มีความเหนื่อยล้า มีความอยากจะพัก อยากจะอยู่นิ่งๆ อยากจะอยู่เงียบๆ อยากจะทำอะไรเป็นการส่วนตัว ไม่อยากจะพบ สมาคมคบค้ากับใครมากมายในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ และก็จะเดินพักนะคะ ตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคมถึงวันที่ สิบหก มกราคม พักนั้นก็คือถอยหลัง เมื่อดาวถอยหลังทำให้ดาวหมดพลัง ดาวอ่อนแรงอ่อนกำลังลง เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดาวอังคารซึ่งเป็นตัวตนก็มีความเบื่อ มีความอ่อนล้า มีความอ่อนเพลีย มีความที่ไม่ค่อยเข้มแข็งในเรื่องของตัวตนและเรื่องของความเจ็บป่วยนั้นก็อาจจะมีเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องที่ว่าความเจ็บป่วยลดน้อยถอยลงไปในเรื่องของการเดินทางก็อาจจะลดน้อยในเรื่องของการเดินทางก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่อาจจะไม่ได้เรื่องของมรดกด้วยนะคะ มรดกก็อาจจะไม่ได้มากมาย หรือถ้าได้มาก็ไม่มากไม่เป็นก้อนใหญ่ได้เป็นก้อนเล็กๆนะคะ ส่วนเรื่องของ ดาวพุธนั้นนะคะซึ่งก็จะย้ายในวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเช่นกันเวลา สิบห้าจุดยี่สิบเก้า นาฬิกาเข้าสู่ราศีกันซึ่งราศีกันเป็นบ้านของดาวพุธก็เป็นเกษตราธิบดีแล้วก็ตำแหน่งอุจจามหาอุดด้วยนะคะมหาอุดนั้นก็มีความสูงยิ่งมีพลังมีอำนาจมีวาสนามีบารมีมีอิทธิพลนะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงกิตติยศโด่งดังไปได้ในช่วงจังหวะนี้นะคะดาวพุธได้อยู่ร่วมเรือนกับดาวศุกร์เพราะว่าดาวศุกร์นั้นย้ายมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะในตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาแต่ดาวศุกร์นั้นได้ตำแหน่งนิดนิดนั้นก็คือด้อยค่าต่ำต้อยนะคะดาวศุกร์ก็เป็นดาวการเงินแล้วก็เป็นดาวความรักคู่ครองปัตตนินะคะ มาอยู่ร่วมเรือนกับดาวพุธก็เป็นคู่ธาตุน้ำก็มาส่งเสริมให้ดาวศุกร์มีพลังขึ้นเพราะว่าดาวพุธนั้นมีกำลังมีความเข้มแข็งแล้วก็มีความสูงยิ่งในเรื่องของพลังอำนาจนะคะมากระตุ้นให้ดาวศุกร์ก็พอมีอำนาจมีพลังเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันแล้วก็มาเป็นคู่ธาตุน้ำด้วยก็ส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีพลังเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้ มีความ เรื่องของการเงินกระเตื้องขึ้น มีความเป็นปึกแผ่นอุดมสมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็ดาวศุกร์ก็อยู่ร่วมเรือนกับดาวอาทิตย์ด้วยเพราะว่าดาวอาทิตย์นั้นก็ย้ายมาแล้วตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยสิบห้ามาอยู่ในราศีกันเช่นกันนะคะดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์นั้นก็เป็นคู่สมพลกันก็ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงจังหวะนี้นะคะ ก็มีความสามารถมีความรอบรู้มีความชำนาญงานในเรื่องของการงานมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะคะเป็นคู่สมพลส่งเสริมให้มีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการงานก็ช่วงจังหวะนี้ก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะมีความรู้ความชำนาญความเชี่ยวชาญในเรื่องของการงานแล้วก็มีพลังมีเอ่อเรื่องของการเงินที่อาจจะกระเตื้องขึ้นมากกว่าเดิมที่เคยเป็นมานะคะเพราะว่าที่ผ่านมานั้นการเงินของชาวลัคนาราศีเมษนั้นมีการติดขัดอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าดาวอยู่ในภพเอ่อเรื่องของอริปัญหาหรืออาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของบุตรหลานบริวารลูกน้องคนที่อายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันลูกหลานบุตรหลานหรือคนที่มีอายุน้อยกว่าอาจจะมีปัญหานำมาให้ชาวลัคนาราศีเมษต้องปวดหัวต้องมีความเครียดนะคะหรือบุตรหลานอาจจะมีความเจ็บป่วยต้องมีรายจ่ายเกิดขึ้นเกี่ยวกับคนที่มีอายุน้อยกว่าเข้ามาสร้างปัญหาเข้ามาสร้างอุปสรรคให้กับชาวลัคนาราศีเมษทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมีความไม่สบายใจมีความเดือดร้อนมีเรื่องของการติดขัดในเรื่องของการเงินในช่วงจังหวะที่ผ่านมาแต่พอดาวพุธเข้าสู่ราศีกันเป็นเรื่องของความเข้มแข็งแต่อย่างไรก็ตามนะคะดาวพุธเป็นภพอริอรินั่นก็คือปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะที่ดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีในช่วงจังหวะนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการติดต่อการเจรจาการพูดคุยการซื้อขายการค้าขายการทำธุรกิจหรือการติดต่องานหรือในโลกของโซเชียลมีเดียนะคะการคอมเมนต์หรือการโพสต์อะไรก็ตามแต่นะคะในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการเจรจาในโลกของออนไลน์ ระมัดระวังนิดนึงนะคะอาจจะมีศัตรูหรือมีเรื่องของการที่ผิดใจเข้าใจผิดกันได้นะคะมีเรื่องของการขัดแย้งขัดใจหรือทะเลาะวิวาทกับเพื่อนฝูงพี่น้องก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันในช่วงจังหวะที่ดาวอริปัญหาอุปสรรคเป็นเกษตราธิบดีมีความเข้มแข็งและก็มีความสูงยิ่งในเรื่องของพลังอำนาจนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของหนี้สินด้วยอาจจะมีเรื่องของปัญหาเรื่องหนี้สินต้องมาให้แก้ไข และก็ยังอาจมีปัญหาอุปสรรคกับคนที่มีอายุน้อยกว่าหรืออาจจะเป็นบุตรหลานบริวารอาจจะนำความเจ็บป่วยเรื่องของความปวดหัวเรื่องของความไม่สบายใจเรื่องของความเครียดมาสู่ชาวลัคนาราศีเมษจนถึงประมาณกลางเดือนเลยนะคะดาวอาทิตย์ถึงจะย้ายเข้าสู่ราศีตุลในวันที่สิบแปดตุลาคมนะคะ ส่วนเรื่องของการงานนั้นก็เป็นดาว เสาร์ซึ่งเดินถอยหลังจนถึงวันที่สิบตุลาคมแล้วก็มนอีกสิบห้าวันก็ถึงประมาณวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมจะกลับมาเข้มแข็งเหมือนเดิมหลังจากวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมเป็นต้นไปนะคะก็ขอให้อดทนอีกนิดนึงนะคะในช่วงจังหวะนี้ก็การงานยังไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นะคะแต่ในวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั้นนะคะดาวเกตนะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีธนูภพสุภะ อาจจะส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีเมษมีความสุขมีความสำเร็จมีความเจริญมีความรุ่งเรืองในเรื่องของการงานการเงินหรือเรื่องของครอบครัวก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะมากระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีเมษมีความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะส่วนเรื่องของการเงินนั้นนะคะดาวศุกร์ซึ่งเป็นภพกระดุมพระนั้นก็อยู่ในราศีกันมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนแต่ได้ตำแหน่งนิจแต่เมื่อดาวพุธเข้ามาสู่ ราศีกันในวันที่สามตุลาคมมาส่งเสริมให้มีอำนาจมี ความเข้มแข็งเกิดขึ้นมีพลังมากขึ้นเพราะว่าได้ตำแหน่งเกษตรานะคะดาวพุธแล้วก็อุจจาวิราชก็มาส่งเสริมให้ดาวพุธมีพลังอำนาจเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่าเป็นดาวคู่ธาตุกันนะคะเป็นคู่ธาตุน้ำทำให้มีความเป็นปึกแผ่นมีความอุดมสมบูรณ์ก็ช่วงจังหวะนี้ก็การเงินก็อาจจะมีความคล่องตัวมากกว่าเดิมที่ผ่านมานะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภนั้นนะคะดาวราหูซึ่งอยู่ในราศีเมษทับตัวทับตนอยู่ในช่วงจังหวะนี้ก็ไม่มีดาวอะไรที่อยู่เล็งอยู่นะคะก็ทำให้อาจจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตก็เป็นไปได้ด้วย แต่ก็อาจจะเป็นก้อนใหญ่ก้อนโตที่เป็นลักษณะทุกขลาภต้องรีบทำบุญทำทานนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีนั้นยังอยู่ในภพวินาศนะนะคะแต่ดาวพฤหัสบดีก็ถอยหลังก็อาจจะมีความเสียหายหรือไม่มีเรื่องของความเดือดร้อนมากมายในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพดาว อังคารซึ่งเป็นภพมรณะก็ถอยหลังก็เรื่องความเจ็บป่วยก็ไม่ค่อยมีมากมายนะคะในช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นได้ผ่อนคลายในเรื่องของความเจ็บปวดไปได้ด้วยนะคะหรือความเจ็บป่วยอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักนั้นคนที่มีครอบครัวในช่วงจังหวะนี้นะคะดาวพันธุก็คือดาวพระจันทร์แล้วก็ปัตตนิคู่ครองคนรักก็คือ ดาวพระศุกร์นะคะซึ่งได้ย้ายมาสู่ราศีกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาแล้วได้ตำแหน่งนิจทำให้ครอบครัวไม่ค่อยจะมีความหวานแหววกันสักเท่าไหร่นะคะในช่วงจังหวะนี้แต่พอดาวพุธได้ย้ายเข้ามาอยู่ร่วมเรือนมาเป็นคู่ธาตุนะคะ มาเป็นคู่ธาตุน้ำก็ทำให้มีความลุ่มหลงมัวเมากันสักนิดหนึ่งเพราะว่าดาวราหูก็ทับตัวทับตนอยู่ในช่วงจังหวะนี้แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าเรื่องของพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารได้ด้วยเช่นกันในช่วงจังหวะที่ดาวพุธและดาวศุกร์มาอยู่ร่วมเรือนเป็นคู่ธาตุน้ำกันนะคะ ส่วนเรื่องของคนโสดนั้นนะคะดาวปุตตะก็คือดาวอาทิตย์นั่นเองนะคะซึ่งย้ายเข้ามาอยู่ราศีกันตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วแล้วก็ยังคงอยู่จนถึงประมาณวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในราศีกันนะคะแล้วก็เมื่อดาวพุธเข้ามาอยู่ร่วมด้วยดาวศุกร์ก็อยู่ร่วมด้วยนะคะก็ทำให้เป็นคู่ที่อาจจะเป็นความรักที่เจอกับคนที่มีอายุอ่อนกว่าหรือคนที่มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวมีความสดใสอยู่ในตัวก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นคู่สมพลกันด้วยดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์นั้นนะคะก็จะส่งเสริมช่วยกันแนะนำในเรื่องการทำงานหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่มีความลงตัวกันแต่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่ออยู่ร่วมเรือนดาวพุธก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นมีการทะเลาะเบาะแว้งมีการขัดแย้งมีการเรื่องของอาจจะมีเรื่องของการขัดใจกันบ้างด้วยนะคะเพราะดาวพุธนั้นอีกภพเรือนคือภพสัตว์ช้าการติดต่อสื่อสารการพูดคุยการเจรจาเพราะฉะนั้นระวังคำพูดด้วยนะคะอาจจะมีคำพูดบางคำพูดออกมาโดยที่ว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาไปกระทบกระทั่งกับคนรักอาจจะก่อเกิดซึ่งความเข้าใจผิดการทะเลาะวิวาทการขัดแย้งกันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่การดูของแม่หมอนั้นเป็นการดูแบบภาพรวมเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องดูดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนประกอบด้วยนะคะ สำหรับใครต้องการดูดวงส่วนตัวมีคำอธิบายใต้คลิปนี้หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เบอร์โทรและ ไอ ดี ที่ให้ไว้ตามหน้าจอนี้สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ